เราอยู่กันที่หน่วยงานบริหารยานยนต์นะคะ โดยหน่วยงานนี้นะคะมีวัตถุประสงค์นะคะ ขึ้นเพื่อบริหารรถยนต์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือรถต่างๆนะคะ ที่ใช้ภายในองค์กรทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะรถที่บริษัทเป็นผู้จัดหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการเช่านะคะ หรือการซื้อนะคะ ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ตัวชี้วัดที่น่าสนใจนะคะของหน่วยงานบริหารยานยนต์นะคะ ก็เช่น เรื่องของเปอร์เซ็นต์นะคะ การลดจำนวนอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดจากสภาพรถยนต์ ในส่วนวัตถุประสงค์หลักนะคะ ของตัวชี้วัดข้อนี้นะคะ ก็เพื่อบริหารจัดการนะคะ ในเรื่องของประสิทธิผลนะคะ ของรถยนต์ค่ะ ให้มีสภาพพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ การบริหารในเรื่องของการลดจำนวนอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดจากสภาพรถยนต์นะคะ ก็มีวิธีวัดด้วยกันดังนี้ค่ะ เราวัดในส่วนของจำนวนอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดจากสาเหตุสภาพรถยนต์นะคะ ในปีปัจจุบันนะคะ ลบจากจำนวนอุบัติเหตุนะคะ ที่มีสาเหตุจากสภาพรถยนต์เช่นเดียวกันนะคะ ในปีก่อนหน้าในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะหารจำนวนอุบัติเหตุนะคะ ที่มีสาเหตุจากสภาพรถยนต์นะคะ ในปีก่อนหน้าในช่วงเวลาเดียวกันเช่นกันนะคะ จากนั้นก็จะคูณด้วย 100 ซึ่งวิธีการที่ง่ายนะคะ ก่อนที่เราจะทำในส่วนของการลดจำนวนอุบัติเหตุนะคะ เราอาจสามารถเก็บนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์จำนวนอุบัติเหตุที่เกิดจากสภาพรถยนต์นะคะ ในปีนั้นๆนะคะ หรือช่วงเวลานั้นๆก่อนได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาทั้งสองช่วงเวลาค่ะ มาลบกันนะคะ แล้วก็หารนะคะ ข้อมูลในปีก่อนหน้าแล้วก็คูณ 100 ก็ได้เช่นกันค่ะ
どうもありがとうございます。Thank you for watching. Like and share this video.